สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ที่ใด นัทนิสามณีรู้เต็มอกแต่งลุคนี้ต้องมีดราม่า ชาวเน็ตแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ทั้งเห็นดีมีเหตุผลกับตั้งธงถามหาความเหมาะสม เกิดเป็นกระแสที่ถูกหยิบมาพูดถึงเป็นวงกว้างในวันฮาโลวีนที่ผ่านมา เมื่อเน็ตไอดอลสายแต่งหน้าอย่างนัทนิสามณี เผยลุคต่างๆที่ตัวเธอตั้งใจทำต้อนรับเทศกาลปล่อยผีปล่อยปีศาจโดยก่อนหน้านี้นัทค่อยๆปล่อยลุคที่ทำเอาหลายคนต่างฮือฮาหวาดผวากันเป็นแถวอย่างลุคพระแม่กาลี ต่อมาก็เป็นลุคเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งลุคนี้ดูสง่าสดใสน่าเลื่อมใสศรัทธา ลุคที่ 3 เธอแต่งเป็นพระเยซู ลุคนี้ดูน่าสะเทือนใจ เพราะเป็นลุคพระเยซูขณะถูกตรึงบนไม้กางเขน และลุคที่น่าสนใจไปไม่น้อยกว่าลุคไหนๆ ก็จะเป็นลุคเทพอนูบิส ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพของตำนานเทพเจ้าแห่งไอยคุปต์ลุคนี้ก็สะพรึงน่าหวั่นเกรงแฝงความเท่ที่เกินพรรณนาจริงๆ แต่ที่น่าสนใจและเป็น Talk of the Town กว่าลุคใดๆ นั่นก็คือนัทได้เปิดลุคสุดท้ายที่เป็นชุดแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยเป็นลุคห่มเหลือง ซึ่งเธอบอกว่าเป็นลุคบุดด้าพร้อมกับนำตาลปัตรมาตกแต่งคำว่าตัสใส่ลงไปอีกด้วย งานนี้แฟนคลับเข้ามากดไลค์กันถล่มทลาย เพราะชื่นชมกับแนวคิดที่เปิดกว้างครั้งนี้ แต่ก็มีอีกส่วนที่มองว่าไม่เหมาะไม่ควร เพราะเป็นเรื่องหมิ่นเหม่ต่อภาพลักษณ์ศาสนา ทั้งสองฝ่ายจึงตั้งวอถกกันสนั่นโซเชียลทั้งนี้ก่อนที่นัทจะทำเผยลุคห่มเหลืองนี้ เธอได้แจ้งความจำนงเอาไว้ว่า ปีนี้มาในธีมความเชื่อและศาสนา วันนี้จะปล่อยลุคสุดท้าย เพื่อนๆคิดว่านัทจะมาในความเชื่อและศาสนาไหน ขอยืนยันว่าทุกลุคตั้งใจมากๆ และยิ่งทำให้เข้าใจในแต่ละศาสนามากขึ้น บางคนอาจจะมองไม่เหมาะสม บางคนอาจจะมองว่าเหมาะสมก็แล้วแต่คนเลย นัทไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ แต่ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดด้วยเหตุผล